ครัวซองทุกคน ชิ้นไม่ใหญ่นะ ชิ้นเล็กนิดเดียวน่ารัก น่ากินมาก อันนี้ก็ครัวซองจิ๋ว ก็ไม่จิ๋วเท่าไหร่นะ ก็น่ากินอยู่เหมือนกัน ครัวซองเนยสดนะทุกคน วันนี้ก็กินกับกาแฟดำนะจ๊ะ กาแฟดำของเรา วันนี้ อืมหอม หอมเนยสดมากๆ กับกาแฟดำ ก่อนออกจากบ้านนะทุกคน เหมือนเดิมต้องออกไปทำภารกิจ อาหารเช้าง่ายๆนะจ๊ะ กาแฟดำกับครัวซองเนยสด กาแฟก็ชงแก้วใหญ่ๆ ชอบกินมาก ชอบกินแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน เต็มๆแก้วนะจ๊ะ กินแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ ง่ายๆ